ไทยาลินเป็นเอนไซม์ที่มีอยู่ในน้ำลาย อวัยวะใดที่ไม่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการย่อยไขมันกระเพาะอาหาร น้ำย่อยจากตับอ่อนประกอบด้วยเอนไซม์ชนิดไลเปส ไลเปส อะไมเลส และทริปซิน หน่วยใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์คือระบบอวัยวะ หน่วยเล็กที่สุดในร่างกายมนุษย์คือเซลล์ โรคเบาหวานเกิดจากการผิดปกติของอวัยวะใดตอบ ตับ ส่วนใดของเลือดที่มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันคือ เม็ดเลือดแดง อวัยวะในข้อใดที่กำจัดของเสียเป็นแก๊สตอบปอด กุ้งปู หายใจโดยใช้อวัยวะอะไรเป็นที่แลกเปลี่ยนแก๊สคือเหงือก ประเทศไทยต้องสั่งยูเรียเข้ามาจำนวนมากเพื่อทำปุ๋ยอวัยวะส่วนใดในร่างกายผลิตยูเรียได้ตอบไต